สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ขอขอบพระคุณนะครับที่กรุณา subscribe เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านครับ ก็ฝากกดไลค์นะฮะหลังจากการชมแล้วก็ได้นะฮะ ก็ไม่รู้จะคุยอะไรครับคุยมาคุยไปก็คุยกันแต่เรื่องฝึกใจ ฝึกใจอย่างเดียวมันก็ดูเหมือนจะน่าเบื่อนะฮะก็เปลี่ยนบ้างดีไหมครับท่านผู้ชมเปลี่ยนเปลี่ยนกันบ้าง วันนี้ ผมอยากจะคุยเรื่องนี้บ้างครับเรื่องเกี่ยวกับการใช้มีดหมอนะครับหลายท่านเข้าใจรู้จัก นะฮะเรื่องมีดหมออันนี้ไม่ใช่มีดของแพทย์นะครับเป็นมีดหมอที่ คนโบราณ ครูบาอาจารย์ท่านใช้ท่านทำให้ใช้ นะฮะเพื่อใช้ในการป้องกันตัวเดินป่าไม่ว่าจะขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่กันแล้วแต่เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย คุณครูบาอาจารย์ท่านสร้างขึ้นมาเพื่อให้ ลูกศิษย์ลูกหา พกพาติดตัวเพราะสมัยก่อนต้องเดินป่าใช่ไหมครับจะทำการค้าขายจะต้องมีการเดินทางขึ้นรถนั้นไม่ค่อยมีแต่ลงเรือนั้นมีเดินป่ามีนะฮะก็ต้องผ่าน อุปสรรคพยันตรายนานาประการนะโดยเฉพาะป่าสมัยก่อนเนี่ยไปที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่ามีความลี้ลับมีความอาถรรพ์มากมาย ไม่ว่าจะสมัยก่อนหรือสมัยนี้แหละครับสมัยนี้ก็ยังคงมีอยู่นะฮะ ก็ยังเห็นพบเจอสัมผัสสิ่งลี้ลับต่างๆกันบ้าง ทีนี้หากท่านมีมีดหมอล่ะครับ อันนี้ผมพูดถึงกรณีมีดหมอที่ครูบาอาจารย์ท่านสร้างขึ้นมาจริงๆนะครับหรือ หากท่านไม่มีแต่ท่านต้องใช้วิชาในการอธิษฐานจิตขึ้นเอง แต่มีดหมอของคุณครูบาอาจารย์เนี่ยท่านสร้างมาจากโลหะที่เขาเรียกโลหะอาถรรพ์ต่างๆหลายๆอย่างมาหล่อหลอมรวมกันแล้วประจุด้วยพลังจิตตานุภาพ คาถาอาคมลงไปเพื่อในการ คุ้มครองนะฮะคุ้มครองป้องกันพูดผีปีศาจ อมนุษย์ทั้งหลายที่เป็นมิจฉาทิฏฐิหรือแคล้วคลาดจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวงหรือแก้อาถรรพ์ นะฮะแก้คุณแก้ของอะไรต่างๆมีคุณวิเศษมากมายสุดแท้แต่เราจะนำมาใช้แต่ถ้าหากว่าท่านมีมีดหมออยู่เล่มหนึ่งล่ะครับท่านจะทำยังไง นะฮะ หรือว่าพกพาอย่างเดียวนะฮะคือมีอาวุธแต่ใช้อาวุธไม่เป็นมันก็ อย่างนั้นอย่างนั้นแหละใช่ไหมครับมันก็ไม่เกิดประโยชน์ ก็ถ้าหากว่าท่านมีแล้วท่านมีความคับขันที่จะต้องใช้อย่างเช่นเจอพูดผีปีศาจนะฮะหรือสิ่งลี้ลับรู้สึกใจคอไม่ค่อยสบาย ก็ นำมีดขึ้นมานะฮะท่านนำมีดขึ้นมา อธิษฐาน นะฮะถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่สุดคุณครูบาอาจารย์ของท่าน ที่สร้างมีดหมอขึ้นมาให้ท่านว่านโมสามจบแล้วก็อาวุธทั้งห้า ว่าคาถาอาวุธทั้งห้านะครับแล้วแตะไม่ต้องตีไม่ต้องแทงนะครับอย่าไปทำอย่างนั้นไม่ต้องดึงออกจากฝักก็ได้นะฮะแตะไปที่บนหัวแตะไปที่บ่าหลังหน้าอกอะไรก็ได้นะฮะคาถาอาวุธทั้งห้าว่าอย่างนี้ครับ สักกัสสะวชิราวุธังเวสสุวรรณสะคทาวุธังยะมนสะนยนาวุธังอาลวกะทุสาวุธังนารายสะจักราวุธังปัญจอาวุธานังเอเตสังอานุภาเวนะ ปัญจอาวุธาภคะภขาวิจุนังวิจุนาโลมังมาเมนะพุทธสันติคัจฉะมุมหิโอกาเสติถาหิให้ท่านว่าไปเลยนะครับสามหนห้าหนเจ็ดหนเก้าหนอะไรก็ได้นะครับแต่ต้องว่าด้วยความเคารพแต่ถ้าท่านว่าคาถาบทนี้ได้แล้วแสดงว่าท่านมีความรู้พื้นฐานแล้วล่ะคงไม่ต้องบอกกันว่าจะต้องเคารพอะไรยังไงแบบไหนอาราธนายังไงก็คาถาบทนี้นะครับถึงแม้ท่านไม่มีมีดหมอแต่ท่านมีไม้นะฮะไม้เท้าอธิษฐานจิตในการเดินป่าก็ให้ว่าคาถาบทนี้นะฮะเป่าเสกลงไป แต่ท่านต้องฝึกสมาธินะครับและสมาธิท่านต้องทรงไว้ซึ่งความดี ศีลนะฮะศีลสำคัญศีลอย่าให้ขาดอย่าให้บกพร่องเป็นอาทิศีลยิ่งดีใหญ่ เมตตาบารมีถ้าท่านขาดความเมตตาแล้วท่านใช้อะไรใช้ของอะไรบทไหนฝึกสมาธิอะไรมันก็ใช้ไม่ขึ้นทั้งนั้น ท่านต้องมีเมตตาเป็น เป็น หัวหน้าใหญ่เลยนะฮะเมตตาสำคัญมากมันต้องเกิดจากในหัวใจจริงๆไม่ใช่ว่าแกล้งเมตตาพักเดียวนะฮะหลอกครูบาอาจารย์ท่านไม่ได้นะหลอกพระท่านไม่ได้อันนี้ท่านต้องค่อยๆทำไปมันสะสมตัวทีละเล็กทีละน้อยนะครับมันจะไปควบแน่นอยู่ในดวงจิตวิญญาณของเราแล้วถึงเวลาคับขันแล้วท่านสามารถนำมาใช้ได้ อย่างง่ายดายสามารถช่วยเหลือผู้คนได้นะฮะท่านที่มีวิชาอาคมอยู่บ้างแล้วก็อย่าลืมนะในการกระทำความดีในการฝึกสมาธิภาวนา พอพูดถึงเรื่องสมาธิภาวนาผมขอแถมท้ายอีกนิดหนึ่งนะฮะเพราะมีหลายๆท่านฝึกไปไม่รู้จะฝึกไป ไปถึงไหนจะไปยังไงต่อก็ไม่มีใครแนะนำเปิดฟัง YouTube ก็แล้วก็ไม่รู้จะไปยังไงก็อย่างที่ผมบอกไปเมื่อคลิปก่อนๆนะฮะเมื่อท่านปฏิบัติ ปฏิบัติไปถึงที่สุดในการกำหนดลมหายใจอันนี้สำคัญมาก ถ้าไม่สำคัญนะครับพระพุทธองค์ทรงไม่สั่งให้ทำอานาปานสติเป็นฐานหลัก ทำอานาปานสติให้ถึงที่สุดก็คือทำให้ถึงฌานที่สี่แต่ท่านจะรู้ได้ไงว่าฌานที่สี่ก็ รู้สึกว่าลมหายใจเราหายไปแล้ว ไม่มีความรู้สึกภายนอกนะทางระบบประสาทของร่างกายแล้วนั่นแหละครับท่านรู้ไว้เลยว่านั่นคือฌานสี่นี่ผมพูดแบบหยาบๆคร่าวๆเลยนะเพราะว่าเผื่อท่านไปชนอารมณ์นี้เข้าท่านจะได้ทราบอ๋อ มันมาถึงนี่แล้วจากทุตฌานฌานที่สี่แล้วนะฮะ อารมณ์หายใจมันหายไป ความรู้สึกทางระบบประสาททางร่างกายเราไม่มี พอถึงตรงจุดนี้ปั๊บนะฮะ ถึงจุดนี้ปั๊บจิตมันจะถอยลงมาเอง มันจะถอยลงมาที่อุปจารสมาธิ ทีนี้พอถอยลงมาอุปจารสมาธิแล้วเนี่ย นิมิตอะไรบางอย่างมันจะเกิดก็นิมิตที่เราเคยได้กสิณกองใดกองหนึ่งในอดีตในอดีตชาติที่เราเคยได้ไว้ แล้วมันจะสำเร็จก่อนมันก็จะมาก่อนเลยมันจะเกิดนิมิตนะถ้าท่านเกิดท่านต้องรู้ด้วยนะครับว่านิมิตในกรรมฐานแต่ละกองนั้นอ่ะ มันมีอะไรบ้างแต่ท่านคงจำไม่หมดหรอกแต่ผมจะยกตัวอย่างหากท่านเกิดนิมิต สีเขียวสีเหลืองสีแดง นะฮะแสดงว่าท่านเคยได้ ทำแต่อานาปานสติมาก่อน แต่แต่ถ้าหากท่านเห็นไฟ เห็นเป็นเนื้อเนื้อไฟนะฮะนึกภาพออกนะครับเนื้อไฟเป็นยังไงเนื้อไฟนะครับ เห็นเป็นเนื้อไฟนั่นแสดงว่าท่านเคยได้เตโชกสิณมา ก็ให้ท่านปฏิบัติต่อไป ทำใหม่ครับก็กำหนดลมไม่ใช่กำหนดลมหายใจเพราะกำหนดลมหายใจไปแล้วนะฮะไปจนถึงที่สุดแล้วลมหายใจหายแล้วจิตมันถอยลงมาอยู่ที่อุปจารสมาธินิมิตได้เคยได้ในอดีตมันจะมาบังเกิด ยกตัวอย่าง หากเป็นนิมิตไฟบังเกิดในอุปจารสมาธิก็ให้ท่านกำหนดไฟนั้นไปจนถึงฌานที่สี่เหมือนเดิม นี่เข้าเข้าสู่เขตกสิณนั้นนะครับเป็นวิชาเฉพาะและเป็นวิชาพิเศษ แต่ถ้าหากท่านพบเจอชนอารมณ์อะไรเข้าก็ คอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้ ผมยินดีที่จะแนะนำที่จะตอบให้นะฮะ ก็ขอให้ทุกๆท่านนะครับอย่าลืมนะฮะในการทรงความดี เอาแค่สะเก็ดเปลือกของความดีที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ นะฮะอย่าโอ้อวดตน นะฮะ สำคัญที่สุดอย่าโอ้อวดตนมีเมตตา เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาสร้างให้มันเกิดขึ้นกับดวงจิต วิญญาณของเราจริงๆ ให้มันเคยชินเมตตาไม่ใช่เมตตาเฉพาะเวลามันต้องเมตตาตลอดเวลาการเมตตาหรือจะปฏิบัติธรรมข้อไหนก็แล้วแต่ ปัญญาบารมีขอให้มาเป็นอันดับแรกและพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับสวัสดีครับ